สวัสดีครับ ผมเอกจาก filmnaliga นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ การติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาให้กับ Rolex ทั้ง 2 เรือนนี้นะครับ โอเค เรือนแรกนะครับ คือ Rolex ยอดนิยมนะครับ Submariner Hulk นะครับ เรือนนี้นะครับ ลูกค้าเอามาติดกับเราเป็นเรือนที่ 3 แล้วนะครับ ลูกค้าถูกใจและชอบใจในงานของเรามากนะครับ วันนี้ก็เอามาติดเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันครับว่า Rolex Hulk ติดไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือนาฬิกาที่ติดฟิล์มไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ นะครับ สังเกตนะครับ ฟิล์มของเราเนี่ยตรง body นะครับ ตรงสายหรือว่าตรงจุดต่างๆนะครับ ฟิล์มมันจะพอดีเห็นไหมฮะ ฟิล์มมันจะพอดีเลยจะมองไม่เห็นขอบฟิล์มนะฮะ จะพอดีกับชิ้นงานนะครับ จะไม่เห็นขอบฟิล์มฟิล์มจะไม่เล็กกว่าหรือใหญ่กว่านะครับ ถ้าฟิล์มเล็กกว่าวัสดุนะครับ มันก็จะเกิดขอบฟิล์มนะครับ ก็จะไม่สวย แต่ถ้าฟิล์มใหญ่กว่าวัสดุนะครับ เลยขอบเนี่ยใช้งานไปแป๊บเดียวฟิล์มก็จะหลุดเพราะว่ามันเลยอะครับ เวลาเราไปโดนโดนโดนเนี่ยเดี๋ยวฟิล์มก็จะหลุดแล้วก็เศษฝุ่นเศษคราบเหงื่อก็จะเข้าไปนะครับ เรือนนี้นะครับ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งตัวเรือนนะครับ ทั้งสายทั้ง buckle ทั้งบานพับทั้งข้างหลังนะครับ เราติดให้หมดนะครับ นี่ ถ้าท่านใดที่กำลัง มองหาร้านติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาให้กับ Rolex Hulk นะครับ ลองแวะมาพูดคุยกับเราดูนะครับ ผลงานของเราการันตีให้ท่านได้ครับว่าสบายใจแน่นอน เรือนที่ 2 ครับ เรือนนี้เป็นของลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือ Daytona Panda Ceramic นะครับ เรือนนี้เป็นของสุภาพสตรีนะครับ ก็สังเกตว่าสายจะสั้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตัดสายมานะครับ เรือนนี้ติดไปดูออกไหมเอ่ย เห็นไหมฮะ ความพิเศษของ Daytona นะครับ ตัว body ด้านข้างเนี่ยเขาจะโค้งๆเห็นไหมเขาจะโค้งๆเห็นปะครับ เขาจะโค้งๆก็จะติดยากกว่าแบบแฟลตนะครับ แบบแบนไปเลยนะครับ ติดยากกว่า Submarine นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องดีไซน์ฟิล์มให้มันพอดีนะครับ เราจะมองไม่เห็นเลย จะมองไม่เห็นขอบฟิล์มเลยมาฮะ ไม่เห็นขอบฟิล์มเลย อ่ะ ผมไม่ดูตัวสายต่อนะครับ ก็ต้องพอดีนะครับ พอดีเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สวยนะครับ ทีนี้มีคำถามต่อไปก็คือว่า ถ้าตัดสายไปแล้วเนี่ยเอาข้อสำรองมาด้วยได้ไหม เอามาได้ครับ เอาข้อสำรองมาด้วยนะครับ เราก็จะทำการติดให้เพิ่มเติมไปนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าเราพร้อมดูแลทุกท่านอยู่แล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็2เรือนนี้ก่อนนะครับ หากทุกท่านนะครับ อยากให้เรารีวิวนาฬิกาที่มาติดฟิล์มนาฬิกากับเรานะครับ รุ่นไหนนะครับ เป็นพิเศษนะครับ อยากให้คอมเมนต์นะครับ บอกกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำรีวิวมาให้ทุกๆท่านนะครับได้ดูกันเพื่อ แลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ชื่นชมความสวยงามของนาฬิกาแล้วก็ มีอะไรก็สอบถามเรามาได้ครับเรายินดีให้บริการครับแล้วก็ให้คำตอบ ให้ข้อสงสัยและยินดีแก้ปัญหาให้ทุกท่านครับ วันนี้เอกfilmnaligaขอบคุณมากครับติดตามเราได้ตามช่องทางเหล่านี้นะครับขอบคุณครับ